สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ OverGame อีกครั้งนะครับผม วันนี้เราอยู่กับเกม RoV กันเช่นเคยนะครับ วันนี้เราเอา Wonder Woman ครับมาโรมมิ่งนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ นี่แน่ นี่แน่ให้เตะอ่ะนี่แน่เอาไป เริ่มต้นก็ออกของฟ้าเอ่อของโรมก่อนนะครับ เป็น ใช้ล้างสถานะครับ นี่แน่ให้เตะ ต้องไม่รอด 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 นี่แน่ เรียบร้อยครับ first blood ไปจนได้ เอามาหลอดมาอีกตัว มาหลอดอีกตัว เอาไหม ไม่เอา เอาไหม จะเอาเหรอ เอาไหม มาหลอด มาหลอด เฮ้ย เราอาจจะตาย โอ้โห เกือบตาย เกือบตายครับ หลบก่อนครับ หลบก่อน หลบก่อน ไป ไปหลบก่อน มาหลบตรงนี้ครับ อ่า กลับบ้านก่อนครับ ให้เพื่อนฟาร์มไปก่อน เฮ้ย อย่าเพิ่งบวกปลาไหล ปลาไหลนี่บวกจัดเลยครับ บวก อื้อหือ เรามากับ Wonder Woman ครับ ในชุดโบราณย้อนยุคนะครับ ชุดนี้สวยเซ็กซี่เหลือเกินนะครับ ไปครับ เราเป็นโรมครับ วันนี้มาเป็นโรม ต้องอยู่กับเซริก้าครับ คอยช่วยเหลือเซริก้าครับ Wonder Woman เป็นฮีโร่ที่ไม่ต้องออกของโจมตีก็ตีแรงครับ นี่แน่ โอ้โห เป็นไง เป็นไง ดึงมาป๊าบ อื้อหือ ซ่าครับ ซ่าครับ ป้อมเลยครับ โอ้โห ถอยก่อน อ่า ให้เตะละ ให้เตะ อืม ยังไง นี่แน่ ดึงมาป๊าบ มาเกือบ อื้อหือ มา บวกกันอยู่ข้างบนครับ มา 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 อาจจะได้ป้อม เราจะได้ป้อมนะครับ มันได้ป้อมกันดู ป๊าบ เข้าไปแล้วครับ เอ้ย หนี หนีก่อน หนีก่อน อื้อหือ ไม่ไหวครับ โอ้ย เซนิตมาครับ ไม่ไหวครับ ถอยก่อน ถอยก่อน อื้อหือ โอ้โห เกลี้ยงเลยครับ เกลี้ยงเลยครับ โทษทีครับเพื่อน โอ้โห พาเพื่อนไปตายครับ โอ้โห แต่คลิกซี่ก็ยังได้ ให้เตะตัวหนึ่งครับ คือป้อมยังรักษาไว้ได้ครับ สุดยอดครับ ไปกันต่อ เอาใหม่ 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 มาหลอดอยู่ที่เลนนะครับ แล้วก็ไป ดูมังกรก่อน ดูมังกรก่อนแล้วก็มาเคลียร์ creep กันครับเคลียร์ creep ก่อนดึงมาป๊าบ ป๊าบ skill หนึ่งใส่ป๊าบ skill หนึ่งตีแล้วก็ตีแล้วก็ตีอ่า เฮ้ยไฮยาเตะนี่แน่ไฮยาเตะเหรอไฮยาเตะอือ นี่แน่ ulti ป๊าบ นี่แน่ดึงมาป๊าบนี่ไงสุดยอดเรียบร้อยเป็นไงครับ แรงไหมครับแรงไหมเฮ้ย อย่าทำเพื่อนหนูอย่าทำเพื่อนหนูนี่แน่นี่แน่นี่แน่ดึงป๊าบ ตี จริงๆครับมาหลอด เฮ้ยมันมาเพื่อนมาช่วยแล้วโอ้ยตีมันสิฮะนี่แน่ มันเอา ตุ๊กตามานี่ตุ๊กตาตีมัน <laughs> ไล่มันไป หมีของไอชาครับไอชาหรืออีชาไม่รู้อีชา อีชาหรือไอชาถ้าอีชารู้สึกจะจะไม่ค่อยเพราะเท่าไหร่ไอชาดีกว่า ไอก็เป็นผู้หญิงอีก็เป็นผู้ชายเอ๊ะใช่เหรอนี่แน่ นี่แน่ป้าบเอ้ยเกือบครับมันมาเยอะครับ มันมีหมีมาตัวนึงทำให้ดูรู้สึกว่าอืมเพื่อนมันเยอะครับโอ้ ทั้งทั้งที่มันมีแค่สองตัวนะ <laughs> โอเค อ้าวโดนซะแล้วเซนิต จัดการคลิกซี่ไปแล้วเอ้า เซริก้า เซริก้าเรียบร้อยเอ้า โอ้ยใจเย็นๆเพื่อน โอ้ลินดิสไปดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ไปครับ มาเคลียร์คลิปกันต่อมาสิ มาสิมาหลอด มาหลอด จะทำยังไงเขาก็ไม่กลับมาหลอดเฮ้ยไม่เกี่ยว เอาครับ ไปซุ่มไหม ซุ่มซุ่มดูก่อนซุ่มก่อนมีไหมอยู่ในพุ่มอันนี้คือการเช็คพุ่มครับเช็คพุ่มก่อนมันต้องมีคนมาตรงนี้แน่นอน โอ้โอ้โดนนะรู้ได้ไงว่าอยู่ตรงนี้เนี่ย เฮ้ยทำไมมีคนรู้ตลอดเลยหรือว่าเขาเช็คพุ่มหรือว่ายังไง นี่ไม่โดนโอ้มาช่วยข้างบนหน่อยนะครับข้างบนสองตัวมัวแต่ตีนกเนี่ยขอตีนกก่อน เอ้ย เออตีนกก่อนตีนกนี่นี่ได้นกครับได้นกมาแล้วมาเคลียร์คลิปต่อเพื่อนมาแล้วครับเพื่อนมา มารวมกันแล้วครับมาทั้ง mage และ carry มานี่แน่ นี่ปั๊บไม่ถึงไม่ถึงเอาใหม่ มาเอาใหม่ อืม mage มันใหม่แล้วครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโดนขังโดนขังยังไงกดล้างก็ไม่ออกนี่แน่ ulti ใส่เลย ulti ยัดหน้าไปอืมาหลอดซ่ามาหลอดซ่านี่ซัดเข้าไปซัดเข้าไปเรียบร้อยครับเพื่อนเราโอ้ไฮยาเตะซ่าครับไฮยาเตะซ่าเฮ้ยเอเซนิตมาเซนิตมาถอยก่อนถอยก่อนดึงไฮยาเตะมาปั๊บนี่แน่ปั๊บเรียบร้อยสุดยอด สุดยอดครับอือ เฮ้ยไม่ไหวแล้วต้องถอยครับป้อมพังแล้วครับ ป่าไม่มาแก๊งเลยครับผมโอ้ย ขอกลับบ้านก่อนครับ ใจเย็นๆนะครับเพื่อน เสียเปรียบแล้วครับป้อมพังไปป้อมหนึ่งครับอ้าวแต่ปลาไหลยังยังตีป้อมอยู่ปลาไหลได้ไหม ได้ป้อมไหม อืมปลาไหลสุดยอดครับปลาไหลอ้าวปลาไหล ได้ป้อมแล้วครับอ่าเจอมาหลอด รอก่อนเราไปเคลียร์ creep บนก่อนครับ เป็นฮีโร่โรมิงที่สามารถเคลียร์ creep ได้ไวตัวหนึ่งครับ โดยไม่ต้องออกของ โจมตีนะครับ ไปครับป้อมบนนี้ต้องได้ไม่มีใครสนป้อมบนเลยครับเราแอบมาหลอยป้อมก่อนครับ แอบมาหลอยป้อมก่อนอ้าวมีไบรท์ครับไบรท์มาโอ้โห ไม่งั้นได้ป้อมแล้ว อ่าแต่ปลาไหลเราก็ยัง เอ้ยอายาเตะนี่มันซ่าเหลือเกิน เฮ้ยมันน่ารำคาญจริงๆเลยมันลำใหญ่เหลือเกิน นี่แน่ นี่แน่ อ่ะ โอ้โหมันหนีได้ได้ครับมันหนีไปได้ครับผม มันใช้ skill สองนั้นหนีหรือว่าใช้ flicker ผมไม่แน่ใจอ่ะเฮ้ย นั่นนั่นนั่นเซนิตเซนิตเซนิตซ่าครับเซนิตซ่าไปแล้ว เอ้ยเกือบเกือบเกือบอ่ะตรงนี้นี่นี่ตายไหม ไบรท์ก็ไม่ตายดึงมา เกือบเกือบเกือบแต่ต้องป้อมบนนี่ต้องได้ครับ ป้อมบนนี่ต้องได้ครับสั่งเพื่อนให้โจมตีครับโจมตีโจมตีต้องได้ต้องได้ดึงมาเรียบร้อยไบรท์เหรอมีไบรท์เอาเอาเฮ้ยโอ้โห เฮ้ย พลาดครับพลาด ขอโทษด้วยครับเพื่อนโอ้โหเจอ ulti ของอีชาไป มันใช้ ของ item roam ล้างไม่ได้ครับ ulti ของไอชาเนี่ยอ้าวอ้าวอ้าวบวกกันแล้วครับบวกกันครับอ้าวบวกกันมาหลอดกับ พี่ปลาไหลของเราครับ นี่แน่โอ้โหปลาไหลผมว่าสู้ไม่ได้สู้ไม่ได้อ่านไงมาอีกตัวโดนเข้าไปเรียบร้อยครับ ปลาไหลเอาเซริก้าเซริก้าโอ้โหเซริก้า โอ้เซนิตกลัวเซริก้าครับเซนิต <laughs> ป่าฝั่งตรงข้ามนี่กลัว carry ครับ อ่าไปครับ ไปฟาร์มกันต่อไม่ใช่ฟาร์มไม่ใช่มาลุยกันต่อ ปึ๊บปึ๊บนี่แน่มาเลยมาเลยเราไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้วดึง เซนิตเหรอ ulti ใส่ ulti ใส่รอดไหมทายซิรอดไหมรอดครับผมดึงมาอือขอกลับบ้านก่อนครับโอ้โหอะไรจะโดนเป็นชุดขนาดนั้น โอ้ย เกมตามแล้วนะครับ เขาฆ่าได้สิบเอ็ดตัวเราได้แปดตัวแล้วโอ้ย เอาใจเย็นๆครับ ใจเย็นๆเราชนะได้นะ <laughs> โอเค ไปกันต่อครับ มันมากลางครับมากลางเราต้องไป ดักตรงนี้ครับไปดักไว้ ปึ๊บป๊าบป๊าบ เซนิตมาเซนิตมาเหรอนี่เนี่ยเซนิตเซนิตเซนิตตายซาเซนิตอืม โอเค อ่าหลบก่อนหลบก่อนขอไปเคลียร์ creep ซ้ายก่อนเห็นมีคน ส่งคลิปมานี่แน่ซ่าฆ่ามันฆ่า creep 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 ครับได้เงินด้วยนะครับเป็นตัวที่ตีแรงครับ ได้เงินด้วยนะครับไป ปลาไหลตีมังกรนะครับต้องไปช่วยไหม ช่วยปลาไหลตีมังกรหน่อยไหม โอ้โหไปช่วยปลาไหลตีมังกรหน่อยตีมังกรปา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  สุดยอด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 นี่ไง ช่วยปลาไหลตีมังกรแล้วก็ไปเคลียร์ creep ครับผม ที่จริงเราต้องอยู่กับ carry ครับแต่ carry เราสุดจัดประหลัดบอกจริงนั่นครับโอ้โหสุดยอดครับ mage สุดยอดครับป้อมบนนี่พังแล้วครับ เฮ้ย carry ของฝั่งตรงข้ามคือไฮเตะครับ จะหลอยป้อมครับมาเรามาข้างหลังอ้อมมาข้างหลังครับ นี่แน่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 รอดไหมรอดไหมนี่แน่รอดไหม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  นี่แน่ได้โอ้โหได้ตัว ได้ตัวหนึ่งนะ ได้ไหมครับได้ไหมโอ้โหโดนไฮเตะซ่า ไม่ใช่ครับโดนไฮเตะฆ่าเข้าไปเพราะเรามันซ่าเกินไปครับโอ้โหน่าจะหนีครับเมื่อกี้ โดนลุมครับ โอ้โห เกือบเกือบเอาใหม่เอาใหม่ตั้งใจเล่นใหม่ครับ ตั้งใจเล่นกันใหม่นะไบรท์ครับไบรท์มาฟาร์ม buff แดงมาแล้ว แต่พวกเราก็เดินเป็นกลุ่มก้อนสามคนนะครับนี่ครับไบรท์ฟาร์ม buff แดงมาแล้ว อ่าไปโจไปลุมมาหลอดแล้วครับไปลุมมาหลอด อ่าเพื่อนเราไปลุมมาหลอดแล้วครับ โอ้ยจะรอดไหมมาหลอด เฮนดิสก็ ยังยุ่งอยู่กับ ไฮเตะครับอ่าฆ่าจนได้ครับนี่แน่ นี่แน่นี่แน่ ไฮเตะเหรอไฮเตะไม่อยาก อยาก ตัวตัวไฮเตะแล้วกัน มา มาดิ ไม่กล้าเหรอ เอาไหมเอาไหมเอาไหม ดึงมาดึงมาอันติใส่มายิงตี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 ดึงมาเรียบร้อยโอ้โหสุดยอดครับเป็นไง อืม ไฮเตะ ซ่านักเหรอ รู้จักไหมฉี่ขุมม่วงให้ง่วงได้ไงป๊าบป๊าบป๊าบตีเข้าไปตีเข้าไปครับ ตีเข้าไปอือไปเล่นอย่างกับ offlane <laughs> เล่นอย่างนี้ครับออกเกราะอย่างเดียวครับ แล้วก็ ตีแรงนะครับ มาไบรท์ไบรท์อยู่ข้างหลัง ออกไปข้างหลังไบรท์ไบรท์หายไปไหนแล้วมันหายไปไหนเนี่ย มันเดินเร็วจริงๆเลย ไบรท์มันเดินเร็วมาก ออกไปสุดข้างล่างแล้วครับมันจะตีคองครับมันตีคองกันอยู่ครับ มันตีคองกันอยู่ครับเอาแล้วไง ตีคองหรือเปล่าโอ้ตีคองกันอยู่ครับนี่แน่นี่แน่ไอชาไอชาโดนซะไอชามาตีของต่อครับ เลือดเดินน้อยแล้วคองอ่ะนี่แน่นี่แน่เอาไบรท์ไบรท์ไบรท์จะทำอะไรไบรท์ไบรท์ไบรท์จะแย่งของนี่เราได้ Dark Slayer ครับ มาครับ ไปกันต่อ เอ้ยมาหลอดทำอะไรมาหลอดซ่าครับเฮ้ยไฮเตะไฮเตะทำยังไงนี่แน่ไฮเตะซ่าเหลือเกิน ulti เข้ามากลางวงอย่างนี้ไม่รอดสิครับอ่าปลาไหลเราจอมหลอยป้อมอยู่แล้วไปแล้วครับหลอยป้อมแล้วครับปลาไหล โอ้โหสุดยอดครับ ไปนะไปช่วยปลาไหลไหม ไปช่วยปลาไหลก่อน ช่วยปลาไหลก่อน ยังไง ดึงมานี่เกือบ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 ลัดเพื่อนแล้ว <laughs> เกือบลัดเพื่อนแล้วไม่ใช่เกือบดึงโดนเกือบลัดเพื่อนป้อมนี้ต้องแตกครับป้อมนี้ต้องแตกแตกไหมแตกไหมนี่แน่ นี่แน่อันตีใส่นี่แน่หมีก็ไม่เว้นหมีก็ไม่เว้นหมีก็ไม่เว้นนี่แน่ตายซะ ไอชาก็ตายมาเซนิดอือหือจบไหม จบไหม จบไหมไม่จบครับยังครับโอ้ป้อมบนได้อยู่นี่เซนิดเซนิดซ่าเซนิดซ่าเหรอนี่ไงโดนป้อมยิงไปก่อน โอ้โหมานี่ครับนี่ครับเราจะดูช็อตนี้ครับ นี่แน่เรียบร้อยสุดยอดครับ เป็นยังไง โคตรเท่ครับผมสุดยอดครับ ชนะไปจนได้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้ คนทำคลิปอย่างมากเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนสามารถดูการออกของได้ที่ท้ายคลิปนะครับ สวัสดีครับ แล้วเจอกัน
I will forge my own destiny.